สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ ของชาวราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสอง พฤษภาคมนะคะ สำหรับการดูดวงแบบนี้นะคะ จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Channel อาจารย์หุยด้วยนะคะ ใครชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์หุย Mayflower ได้เลย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี หุย ดอท เสวรลักษณ์ หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า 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 ศูนย์ สี่ แปด สาม ได้เลยนะคะ ใครฟังไม่ทันลองเลื่อนลงไปในช่อง description ด้านล่าง อาจารย์จะทำลิงก์ในการแอดไลน์ไว้นะคะ แอดมาเป็นเพื่อนกันสอบถามคิว หรือว่าสอบถามในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดูดวงได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดวงในช่วงเดือนเมษายนนี้ของชาวราศีเมษค่ะ มาค่ะ ดวงรายเดือนเมษายนของชาวราศีเมษนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอสุขสันต์วันเกิดชาวราศีเมษทุกคนเลยนะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะสำหรับดวงในช่วงเดือนเมษายนนี้นะ ไพ่ประจำตัวคุณ Page of Cups นะคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้ชาวราศีเมษเนี่ยอืมน่าจะเรียกว่าจิตใจจะค่อนข้างอ่อนไหวนะ เป็นช่วงเวลาของความแบบความใจบางนะคะ มีใครมาพูดจา หรือว่าทำอะไรที่มันรู้สึกแบบผิดแผกไปจากแบบความรู้สึกของเราเงี้ย ก็ชักจะเริ่มหวาดหวั่นใจได้ง่ายนะคะนะ จากความที่ราศีเมษเนี่ยปกติเคยเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆนะ ช่วงเดือนเมษายนเนี่ยมันจะเป็นอะไรไม่รู้นะคะนะ อะไรอะไรมันก็กระทบกระเทือนจิตใจได้ค่อนง่าย ค่อนข้างง่ายอ่ะ แล้วก็ระวังนิดนึงว่าพฤติกรรมการแสดงออกอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย มันชักจะดูไม่ค่อยสมวัยนักนะคะ ระวังว่าผู้ใหญ่เขาจะตำหนิติเตือนเราได้ว่าเราเนี่ยชอบทำตัวเหมือนเด็กๆนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ Eight of Pentacles นะคะ ดูเหมือนเรื่องของการเงินจะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ อ่า ใครที่ทำงานประจำแล้วมีโอกาสว่าจะมีคนมาชักชวนให้ไปทำงานด้วย ถึงขนาดที่เรียกว่ามาซื้อตัวกันเลยทีเดียวนะคะ นะ ใครที่มีความสามารถพิเศษ มีความเชี่ยวชาญชำนาญด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ช่วงนี้พยายามงัดออกมาอวดเยอะๆ มีโอกาสที่คุณจะทำเงินจากตรงนี้ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ นะ ถึงแม้ว่าเออเรื่องของการทำงานจะค่อนข้างน่าเบื่ออยู่บ้าง หรือว่าทำงานซ้ำๆซากๆอยู่บ้างเนี่ยนะ แต่ว่ามันก็เป็นแหล่งเงินแหล่งทองของคุณนะคะ ระวังอาจจะปวดหลังปวดไหล่นะคะ หรือว่าเมื่อยอวัยวะส่วนที่เราต้องใช้งานซ้ำๆนานๆนะคะ พยายามยืดเส้นบ่อยๆเนาะ ต่อมาสำหรับไพ่ในภพสหัชชะนะคะ Five of Wands นะ กับเพื่อนฝูง กับเพื่อนกับพี่น้องกับคนใกล้ชิดที่สนิทกันเนี่ยช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของอีโก้นิดนึง ต่างคนต่างก็จะไม่ค่อยมีใครยอมลงให้ใครนะ เราก็ไม่ยอมเขาก็ไม่ยอมนะคะ อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างกันได้ง่ายนะ ต่อมาสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ The Magician ชาวราศีเมษมีโอกาสที่จะเรียกว่าทำอะไรใหม่ๆ ภายในบ้านภายในภายในครอบครัวนะคะ บางคนอาจจะซื้อบ้านใหม่ซื้อคอนโดใหม่หรือซื้อรถใหม่นะคะ หรือว่ามีเรื่องของการตกแต่งทำสีทำให้บ้านน่าอยู่มากขึ้นนะคะ อาจจะมีสมาชิกใหม่เข้ามาอาศัยอยู่ด้วยในครอบครัวนะคะ แล้วก็เรียกว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาการช้อปปิ้งซื้อนู่นซื้อนี่นะ เข้ามาตกแต่งบ้านทำให้มันน่าอยู่ขึ้นสวยมากขึ้นนะคะนะช่วงนี้คุณก็จะมีไอเดียในเรื่องของการตกแต่งบ้านตกแต่งที่อยู่อาศัยหรือตกแต่งรถอ่ะคืออยากให้มันดูแบบสดใสเฟี้ยวฟ้าวนะไม่อยากให้มันดูจำเจนะคะ ต่อมาสำหรับไพ่ในภพปุตตานะ คุณได้ไพ่ The Devil ช่วงนี้ดูท่าทางว่าคนที่อายุน้อยกว่า อาจจะเป็นลูกหลานบริวารลูกน้อง หรือกระทั่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะยั่วโมโหเราเก่งสุดๆเลยนะมีแต่เรื่องหงุดหงิดหัวเสียก็เพราะก็เพราะว่าคนพวกนี้เหมือนกันนะคะนะแล้วเขาก็คือในทางกลับกันเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเหมือนกันว่าช่วงนี้เราทำไมเรา เราเหมือนแบบเราควบคุมอารมณ์ไม่อยู่อ่ะเออเวลามีคนมาเป่าหูหรือมีคนมาพูดอะไรเงี้ยเราก็เชื่อไปหมดเลยแล้วเราก็ด่าเขาอะไรเขานะคะนะใครที่มีลูกที่ยังกำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นแล้วนะคะ ก็ต้องดูดีๆนิดนึงว่าน้องเขาคบหาใครอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าอาจจะมีกำลังจะมีคนที่ไม่ค่อยดีหรือประสงค์ไม่ค่อยดีเนี้ยนะเข้าหาอยู่นะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่ The Chariot ช่วงนี้นะคะค่าใช้จ่ายหลายสิ่งหลายอย่างจะหมดไปกับเรื่องของพาหนะเรื่องของการเดินทาง ซ่อมรถซ่อมลา หรือว่าเรื่องต้องแบบซื้อตั๋วต้องเดินทางไปนู่นมานี่หรืออุปกรณ์การเดินทางอะไรทั้งหลายนะคะ แล้วก็ระยะนี้นะดูเหมือนว่าอุปสรรคของคุณอีกอย่างหนึ่งคือบางทีมันจะเป็นเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยด้วยอ่ะเออคุณต้องเหนื่อยในเรื่องของการต้องไปบางทีไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะ มันเป็นเรื่องของคนอื่น คุณต้องลงไปเคลียร์ต้องไปจัดการปัญหาให้คนอื่นเขานะบางทีเนี่ยเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่งนะตัวเองก็เดือดร้อนไปอีกนะคะ ต่อมาสำหรับในเรื่องของความรักนะคะ Four of Swords นะ อาจารย์มองเรื่องของความรักเนี่ยช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าสักเท่าไหร่นะสำหรับคนโสดคุณอาจจะเบื่อเบื่อหน่ายๆเซ็งๆนะคะนะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยกระตือรือร้นกับเรื่องของความรักเท่าไหร่นัก คนที่มีแฟนแล้วแต่งงานกันแล้วนะคะ อาจารย์มองว่าระยะนี้ต้องดูแลแฟนใกล้ชิดนิดนึง มีโอกาสว่าเขาอาจจะล้มป่วยนะ เจ็บป่วยแบบออดๆแอดๆนะคะ หรือว่าเริ่มรู้สึกหมดกำลังใจในเรื่องของการงานเรื่องครอบครัวนะคะ แบบนี้เนาะหรือว่าตัวคุณเองอาจจะอยู่ในภาวะที่แบบท้อๆอ่ะคือเกิดปัญหาอะไรขึ้นคุณก็ไม่อยากแก้แล้วคุณอยากจะนอนเฉยๆคุณอยากจะแบบปล่อยไหลมันไปทุกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอ่ะนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยหรือว่าความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะ Four of Swords เนี่ยมันหมายถึงเรื่องช่วงเวลาของการหยุดพักอ่ะ นะคุณอาจจะคุยกันมาเนี่ยไม่รู้นะว่าจะนานขนาดไหนแล้วแต่ช่วงนี้ดวงเดือนเมษายนจะเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างก็เหมือนแบบอยากจะพักความสัมพันธ์หรือยังไม่อยากจะคุยอะไรต่อหรืออาจจะมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกเหนื่อยๆท้อๆป่วยๆด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะเรื่องของความเจ็บปวดความเสียหายนะคะอ่าไพ่ไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสว่าชาวราศีเมษจะได้ของเก่าคืนได้หนี้สินเก่าได้สมบัติเก่าของของเราที่เคยมีคนยืมไปเอาไปจะมีคนเอากลับมาคืนให้นะคะนะแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยสำหรับเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังด้วยชาวราศีเมษนะโรคเก่าๆที่เคยเป็นมาแล้วแล้วหายไปแล้วก็มีโอกาสที่มันจะกลับขึ้นมาเป็นอีกนะคะทำให้ร่างกายเราอ่อนแอหรือมีปัญหาสุขภาพได้อีกนะอาหารอะไรที่มันเก็บมานานๆนะคะนะจะเป็นของหมักดองหรืออะไรยังไงก็ตามนะที่มันอยู่ในตู้เย็นเรามันนานๆหลายปีหรือ ไม่ต้องหลายปีหรอกหลายวันหรือว่าไม่แน่ใจในเรื่องของอายุอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นไปได้ก็ทิ้งๆไปเถอะอย่าไปทานเลยเพราะว่าช่วงนี้อาหารเนี่ยของกินหรือเครื่องดื่มที่มันแบบที่มันนานแล้วจะทำให้คุณเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ ต่อมาไพ่ในภพสุภานะคะ Ten of Wands นะคะ ผู้ใหญ่นะคะทั้งในครอบครัวแล้วก็ผู้ใหญ่ในที่ทำงานเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีเรื่องปวดหัวเพราะคุณอยู่นะคะปวดหัวหลายเรื่องเลยทีเดียวเขาอาจจะกำลังรู้สึกว่าเขากำลังต้องรับภาระหรือกำลังอุ้มคุณไว้นะคะหรือบางทีอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคุณก็ได้นะคะช่วงนี้ดูเหมือนว่าผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดคุณเนี่ยจะมีเรื่องให้ต้องคิดค่อนข้างเยอะนะผู้ใหญ่ในบ้านในครอบครัวนะอาจจะบ่นแบบว่าปวดหัวบ่อยๆมีอะไรหนักๆหัวตื้อๆนอนไม่ค่อยหลับนะคะนะพยายามพูดคุยให้ท่านปล่อยวางบ้างอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของท่านเนี่ยก็คือปล่อยมันไปอะไรจะเกิดมันก็เกิดนะคะนะอย่าไปพยายามแบบอุ้มชูลูกหลานบริวารที่มันไม่ได้เรื่องมากเกินไปนักเลยนะคะใครบางทีก็ต้องปล่อยมันเป็นไปตามยถากรรมบ้างนะคะส่วนผู้ใหญ่บ้านไหนนะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพความดันโลหิตสูงนะคะนะหรือว่าเรื่องของแบบเส้นเลือดใน ในสมองนะคะนะช่วงนี้ต้องดูแลใกล้ชิดเป็นพิเศษนะคะมีโอกาสที่อาจจะโรคกำเริบหรือว่าเกิดเรื่องของแบบเส้นเลือดแตกเส้นเลือดตีบเส้นเลือดแบบตันอะไรพวกนี้ขึ้นมาได้นะคะ ต่อมาสำหรับไพ่ในภพกัมมะนะคะ King of Cups นะคะชาวราศีเมษหลายคนมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะนะหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณจะได้หน้าที่ใหม่เป็นลักษณะของงานที่เราต้องให้คำปรึกษานะคะหรือเข้าไปเป็นคณะกรรมการตัดสินบางสิ่งบางอย่างขึ้นนะคะเรียกว่างานคุณตำแหน่งคุณนะคะหรือว่าหน้าที่ของคุณเนี่ยจะได้รับการนับหน้าถือตามากขึ้นนะแต่อาจจะอยู่ในลักษณะของคนในวงแคบๆนะคะคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานที่ปรึกษาต่างๆเช่นจิตแพทย์นะคะหรืออาจจะเป็น เอช อาร์ ก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นที่ปรึกษาในด้านใดด้านหนึ่งนะคะสาขาใดๆก็ได้รวมไปถึงนักโหราศาสตร์หรือหมอดูก็ได้นะคะช่วงนี้ลูกค้าจะค่อนข้างเข้ามาเยอะนะคะเป็นช่วงเวลาทำเงินของคุณเลยทีเดียวนะแต่ว่าลูกค้าหรือคนเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยมันจะมีความหลากหลายมากนะบางทีมันก็ทำให้คุณรู้สึกแบบอารมณ์ปั่นป่วนไปด้วยเหมือนกันรักษาสภาพอารมณ์ดีๆนะคะ ต่อมาสำหรับไพ่ในภพลาภะนะคะ เรื่องของโชคลาภคุณได้ไพ่ Temperance นะคะ ดูเหมือนเรื่องของโชคลาภยังไม่มีความแน่นอนสักเท่าไหร่นะคะนะยังต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรอยู่เสมอ สิ่งที่คุณมั่นใจว่าคุณจะได้มาแน่นอนชัวร์ๆแบบเช่นเรื่องของแบบเอ่อเรื่องของค่าคอมมิชชั่น เรื่องของตำแหน่งหรือเรื่องอะไรที่แบบคุณจะมีคนบอกว่าจะมีคนมาให้คุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยมันยังมันจะอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะนะแต่ว่าอาจารย์มองว่ามันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ เช่นเฮ้ยเงื่อนไขเดิมฉันไม่ให้ละ แต่ฉันอาจจะให้เงื่อนไขใหม่ที่มันดีกว่าเดิมอะไรแบบนี้นะคะนะแต่ว่าก็ต้องผ่านการต่อรองการพูดคุยหน่อยนะ อืม ต่อมาสำหรับไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศ Knight of Cups นะคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ย ชาวราศีเมษจะมีเสน่ห์อยู่เหมือนกันนะ คนใกล้ตัวกำลังหลงรักแอบชอบคุณอยู่นะคะนะแล้วเขาก็ กำลังเริ่มที่จะแสดงออกให้คุณรู้มากขึ้นนะคะ แต่อาจารย์มองว่าไม่น่าจะใช่ภายในเดือนเมษายนนะ อาจจะเป็นเดือนพฤษภามิถุนาเป็นต้นไปนะคะนะ ระวังไว้อีกนิดนึงว่าเรื่องของความรู้สึกหวั่นไหวนะคะ หรือว่าเรียกว่าความใจน้อยใจบางเป็นพิเศษของคุณเนี่ยอาจจะทำให้คุณเกิดความเสียหายได้ เวลาทำงานนะคะ หรือเวลาที่เราจะเรียกว่าเจรจาต่อรองคุยกับลูกค้าคุยกับลูกน้องเนี่ยพยายามทำใจแน่นๆแข็งๆนิดนึงนะคะ ใช้ไม้แข็งบ้างอะไรบ้างนะคะ อย่ายอมไปซะทุกอย่างเนาะ โอเค จบไปแล้วนะสำหรับดวงในช่วงเดือนเมษายนนี้ของชาวราศีเมษนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะแม่นไม่แม่นอะไรยังไงคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้นะคะ อาจารย์ตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย